อย่าเริ่มลดน้ำหนักในวันพรุ่งนี้ครับ เพราะส่วนใหญ่แล้ววันพรุ่งนี้ไม่มีจริง ถ้าคุณคิดจะลดน้ำหนักนะครับ ให้คุณเริ่มเลยวันนี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้ วันที่คุณคิดว่าฉันจะเริ่มลดน้ำหนักให้เริ่มเลย เพราะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีไฟในการลดน้ำหนักมากที่สุดครับ หลายคนอยากลดน้ำหนัก แต่ก็ยังวนเวียนอยู่กับคำถามเดิมๆนะครับ ที่ว่าลดน้ำหนักจะเริ่มวันไหนดี และคำตอบที่ได้ส่วนใหญ่นะครับ มักจะบอกว่าฉันจะเริ่มลดน้ำหนักในวันพรุ่งนี้ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับ การลดน้ำหนักในวันพรุ่งนี้ ส่วนใหญ่แล้วมักไม่มีอยู่จริงครับ ถ้าเราไปเริ่มลดน้ำหนักในวันพรุ่งนี้ บางทีนะครับ นอนหลับไปตื่นมา ไฟในการอยากลดมันหายไปนะครับ ให้เริ่มเลยแล้วจะเริ่มจากอะไร จากประสบการณ์ของผมนะครับ การลดน้ำหนักของผมเริ่มต้นจากอาหารครับ สูตรสำเร็จในการลดน้ำหนักที่เรารู้ๆกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะทำกันไม่ได้นะครับ เริ่มต้นที่การลดหวานมันเค็ม ให้คุณลองสังเกตตัวเองนะครับว่า สาม ข้อนี้มีอะไรที่คุณต้องลดบ้างนะครับ อย่างของผมนะครับ หวานผมมักจะกินเอสเปรสโซ่เย็น ช็อกโกแลต หรือเค้ก มัน ก็จะมีพวกของทอดนะครับ ไก่ทอด หมูกรอบ หรือผัดต่างๆที่ใช้น้ำมันเยอะๆเยิ้มๆนะครับ เค็มก็จะมีพวกเครื่องปรุงรสนะครับ ที่เราชอบปรุงเวลากินข้าว หรือกินก๋วยเตี๋ยว หรือใส่ในกับข้าว อันนี้ผมก็จะตัดออกก่อนเลยนะครับ แต่ไฮไลท์สำคัญของผมนะครับ ที่เป็นอุปสรรคต่อการลดน้ำหนักมากๆเลยนะครับ ก็คือเบียร์ เบียร์มี carb สูงนะครับ เวลาเรากินก่อนนอน กินตอนเย็นนะครับ ทำให้ร่างกายของเราได้รับพลังงานเยอะกว่าที่ร่างกายต้องการนะครับ มันก็จะเป็นอุปสรรคต่อการลดน้ำหนัก ให้ตัดหวานมันเค็ม แล้วจะกินยังไง สำหรับผมนะครับ เปรี้ยวเผ็ดทานได้ครับ และตอนนี้เครื่องปรุงโลโซเดียมนะครับ มีทางเลือกให้เราแทบจะครบทุกรสชาติเลยนะครับ สามารถหาซื้อได้ง่ายมากครับ ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับ หรือตามออนไลน์ต่างๆ ก็มีขายเยอะนะครับ ส่วนวิธีการปรุงสุกนะครับ ให้เปลี่ยนมาใช้วิธีการต้มนึ่งลวกย่างนะครับ หรือถ้าใครอยากทานของทอดจริงๆ ก็ให้ลองซื้อหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ เป็นทางเลือกที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยให้คุณได้กินของอร่อยได้นะครับ เคยกินอาหารรสจัดมาตลอด ให้มากินรสจืดแล้วมันจะกินได้เหรอ ถ้าคุณลองฝึกให้ร่างกายคุณทานอาหารรสจืด ลิ้นเราจะปรับสภาพให้รับกับอาหารรสจืด และกลายเป็นรสชาติที่อร่อยสำหรับคุณนะครับ เท่านี้แหละครับ วิธีการเริ่มลดน้ำหนักง่ายๆของผม ให้คุณลองกลับไปดูที่อาหารของคุณก่อนนะครับ ว่าอาหารที่คุณชอบทานอะไรที่เป็นอุปสรรคต่อการลดน้ำหนักนะครับ ให้คุณตัดมันออกไปก่อน ถ้ายังตัดไม่ได้ก็ให้ค่อยๆปรับลดลงมานะครับ ถ้าอาหารคุณได้ ก็ให้เริ่มมาดูที่การออกกำลังกายนะครับว่าแบบไหนที่คุณชอบ แบบไหนที่คุณเหมาะกับคุณ แล้วก็ให้ทำมันให้เต็มที่ครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าคุณกำลังดูคลิปนี้อยู่ แล้วคุณเกิดไฟในการอยากลดน้ำหนัก ให้คุณเริ่มเลยทันทีนะครับ อย่าปล่อยให้ไฟในการลดน้ำหนักของคุณมันมอดไปเฉยๆนะครับ หวังว่าคลิปนี้ของผมจะเป็นหนึ่งในแรงผลักดัน ที่ช่วยให้คุณลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีม Health Me Fit ด้วยนะครับ